เย่
วันนี้อยู่กับต้นหอมแล้วก็ตั้งโอนะ
เดี๋ยว
วิ่งมาปา Pokemon episode 12นะครับเกมนี้
เย่
ก็จะไปเรื่อยๆไม่วันสิ้นสุดนะครับผม
เย่
ว่าไงมีอะไรจะพูด
เย่
ไอไม่ใช่นะฮะวันนี้กติกาเราก็เป็นอย่างนี้นะครับผมก็เราก็จะยืนหลังเส้นนะฮะ
เดี๋ยวเอาอีกหลายตัวดิ
เราก็จะปานะครับแบบนี้ครับผมมาวันนี้ผู้เล่นเรามี3คนนะมีผมต้นหอมแล้วก็ตั้งโอนะครับผมถ้าอยู่เป็นไงก็ไปดูกันเลย
เย้
กดไลค์กดใจกด
เอาโอ้โอ้เอามาตั้งอีก
subscribe ด้วยนะ
เย
โอเคนะครับสรุปลำดับก็จะเป็นผมต้นหอมแล้วก็ตั้งโอนะครับผมถ้าอยากรู้เป็นไงก็กดไลค์กดติดตามช่องทั้ง3ช่องเลยเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม
้ ไปกี่ช่อง
ปา Pokémon กันนะครับผม
เย้
<laughs> มาครับผมเริ่มแรกผมจะไม่ออมมือนะครับผม ออมหน่อย
รอบนี้แชมป์คือต้นหอมแน่นอน
ออมหน่อยพี่เนี่ยผมจะไม่ออมมือนะครับหนึ่งสองสาม
เย้
ผมจะไม่ออมมือนะครับผมโอ้ไม่ออมมือแล้วก็ไม่โดนนะครับผมว่า อ้าวไม่รับอีก
เอาวางเขา
หนึ่งสอง
โอ้โห
หอมได้หนึ่งนะครับจากของตัวเองนะผมศูนย์
พี่ทำเพื่ออะไรพี่อ๋อ
และตอนนั้นโอ้โหเล็งองศา
เย้
โอ
เฮ้ยโอ้ได้
ย
หนึ่งหรือเปล่าใช่หนึ่งนะครับสบายตาผมนะฮะ
แม่นแม่นมาดู
ตาผมหนึ่ง
เย้เย้เย้
เฮ้ยเอาไปหนึ่ง สองสามถอย ผมฟอร์มตกแข่งเมื่อเช้าศูนย์อยู่ตอนนี้ทุกคนได้หนึ่งยกเว้นผมศูนย์นะครับต้นหอมศูนย์ต้นหอมมา
เฮ้ยทำเพื่อ
ศูนย์ต้นหอมได้หนึ่งและตั้งโอ๊ต
เย้
ออก ตั้งโอ๊ต เฮ้ยโอได้สามแล้วนะครับผมเฮ้ย
โอ้ ย
โอ้ตึงนะฮะโอ้ตึงมากเลย
โอ้ ย
ผมเนี่ย ไม่ได้หรอก
เย้
นั่นไง ช่วงนี้ฟอร์มตกแบบอย่างหนักเลยอะ ต้นหอมนะครับ ต้นหอมนะครับ
เย้
ต้นหอมนะครับหนึ่งสอง อ้าว
พี่ทำเพื่ออะไรฮะ
ตาต้นหอมครับ
เข้าไปตั้งหลายตัวไปทีพื้นทำไม
ปล่อยกูอีไป ต้นหอม
ไปปาพื้นทำไมทำไม
นี่โอได้4แล้วโอ้โหเกิน
น่ะก็โอเคกันเออใช่สิ
ฮะ 4นะครับต่อไปเรา นะครับ1 2ไม่โดนหรอกไม่โดนไม่โดนโดนโดน
เย้
นั่นไงช่วงนี้ผมฟอร์มตก
ยังนะ
ถ้าวันนี้ผมไม่โดนสักตาทุกคนต้องกดติดตามช่องผม
โอเคนะมันใช่เหรอ เอาเลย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  เอาให้ไม่โดนสักตาเลย
อ้าว
คลิปนี้อาจจะหนวกหูนิดนึงใช่ปะ
ใช่ครับผมคลิปนี้อาจจะหนวกหู
ไม่นิดอ่ะ
ตั้งโอ สู้ๆ ความหวังเป็นของตั้งโอแล้วนะครับผม ต่อไปตาผมถ้าผมปาไม่โดนสักตาหนึ่งทุกคนต้องกดติดตามช่องนะครับ
พี่ตินก็จะตั้งใจไม่ให้ดู
ถอยไป นี่ผมได้1นะครับแต่ก็ขอร้องกดไลค์กดติดตามช่องไปนะครับตาต้นหอมนะครับผมหอมได้
เอาไปวางเร็วๆเร็วๆอ่ะ
2 อ่ะสรุปคะแนนก่อนนะครับต้นหอมได้
สอง
2ผมได้1แล้วต้นหอมได้3นะครับ
สี่
ต้องได้4ผู้ผิดอ่ะมาต่อไป
โอ้ย
โอ้ โหกรีดอีกแล้วตั้งโอ๊ต
เย้เย้เย้
อย่าโกงไปไปไปสู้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 พี่เชียร์
หนึ่งสองสาม
กรีดซะด้วยนะครับผมต่อไปนะครับตาผมนะครับผม ต่อไปนะครับ1 2 3
แฝงแฝงแฝง
นี่1นะครับ
เอ้ย
ไปไป ต้นหอมครับต้นหอมครับ
โอ้ยเจ็บเท้า
หอม3แล้วตั้ง โอ้นะฮะตั้งโอ้ดูท่านะฮะท่า
หายตัว
ตามมาครับผม2อยู่ผม2อยู่
โอ้คงไม่รู้สินะว่ามันเห็นอะ
1 2 3นี่ผมได้อันนี้จะได้ขยับใช่ปะ ถ้างั้นผมก็ได้บวก2เข้าไปผมก็ได้เป็น4แล้ว
ไม่นะผมจะต้องชนะ
ผมได้4แล้วต้นหอมเท่าไหร่
สาม
ผมเท่าโอแล้วปะ
ใช่
แต่ผมเท่าโอแล้วนะครับผม แต่แล้วโอครับ
ตาม
ไม่ตามหอมขอโทษแต่ต้นหอมนะครับไปครับไปครับ
ครั้งนี้พี่ตินเบอร์แล้วเบอร์แล้วเบอร์แล้ว
หอมได้4ตอนนี้ทุกคนได้4เท่ากันหมดแล้วนะครับ
ไม่นะผมต้องได้2สัก300ตัวผมต้องตาให้มันชิ่ง เกย์เกย์เกย์
นะครับผม
ออกไปเลยพี่หอมแกจะแยกซีนฉันไม่ได้นะเย้
โอได้5แล้วนะครับผม
ขอร้องครั้งนี้ขอชนะมั่ง
สรุปคะแนนนะครับตอนนี้โอได้5ผมกับหอมได้
four
4นะครับผมต่อไปครับ ไม่โดนไม่โดน นั่นไงไม่โดนครับผมได้4อยู่นะฮะ
บังไม่ให้โดน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นหอม
ถ้าหนูไม่โดนอันนี้ทุกคนต้อง กดซับ
ให้พี่จิน
ต้องกดไลค์
เร็วต้อง ทุกคนต้องกดไลค์นะครับผมแต่ต้องโอนะครับนำอยู่
ไป อ่ะตั้งผมไม่ได้เอาไป
ตั้งโอนะครับ สู้ๆได้ อีกแล้วนะครับผม
อันนี้จัง
ตอนนี้โอ5ผมกับหอม4นะครับต่อไปครับ
ห้ามโดนห้ามโดน
ผมได้บวก2ผมได้7แล้วนะครับผม มี7แล้วตอนนี้หอม ผมนำอยู่นะฮะหอมโอ้ที่7โอ้5หอม4นะครับ โอ้ไอหอมได้6นะครับผมหอมได้ 6แล้ว
โอ้
ไปตั้งโอ้5คนเดียวเลย
สุดท้าย เฉยเลย นำมาโดยตลอด
โอ้ 5คนเดียว สู้ๆ โอ้ได้บวก2แล้วนะโอ้ได้7ครับผมแล้วรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายครับเดี๋ยวก่อน
สอง โอ้ต้องได้บวก3
รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายนะครับผม รอบสุดท้ายนะครับผมหนึ่งสองไม่โดนไม่โดน นั่นไง7อยู่ครับผม
พี่หอมถ้าสมมติพี่หอมได้1โอไม่
7
ให้เจ็บ
โดนนี่คือ7 เท่าเลย
ทุกอันนี้เป็น7ต้องโอ้7
โน 6
ต้นหอม6มาครับไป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  หอมได้7แล้วนะครับผม
7 ถ้าครั้งนี้โอไม่โดนคือ
แข่งใหม่
แข่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง
และตั้งโอ
ต้องโดนครั้งนี้ต้องโดน
โอ้ยนะครับชนะที่ชนะในครั้งนี้คือตั้งโอนะ ตั้งโอชนะแล้วเย้ ถ้าโกชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตาม
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ต้องมาหาผู้แพ้ก่อนสิ
โอเคครับผมตอนนี้
ผู้แพ้
ผมกับต้นหอมได้7เท่ากันแล้วก็ตั้งโอ8นะครับผม
หนูขอก่อน ได้ไหม
ไม่ต้องหาผู้แพ้แล้วยังไงมันหาผู้ชนะนะครับผม
โอเค
นะครับผมถ้าโกชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามช่อง Jetting Channel ช่องต้นหอมแล้วก็ตั้งโอด้วยนะครับ
ไม่มี
แล้วก็ช่องพ่อด้วยนะครับผมจะมีหรือไม่มีก็กดติดตามด้วยครับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดี ปีกา